เอาละสวัสดีครับทุกคน กลับมาอีกครั้งกับ channel punzahoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งในเกม hearthstone ในรูปแบบ battlegrounds นั่นเองครับผม เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าครั้งนี้เนี่ยผมจะสามารถที่จะสร้าง play ออกมาได้ดีขนาดไหนนะครับ มา เจอคู่แข่งแล้ว โหลดเข้าไป โอเค ในด่านนี้นะ มีวิญญาณท่าโจรสลัดมังกรปีศาจและบีส แบลอฟกับจอร์จผู้หลงผิดอ๋อผมชอบจอร์จผู้หลงผิดมากกว่าเต็มประตูเลยนะเนี่ย มาดูครั้งนี้หลงผิดไหม หรือว่าเข้าไปอยู่ในเส้นสายที่ถูกต้องละ เฮ้ยด่านนี้ไม่มีเมอร์ล็อกนี่นะ ใช่ไหมถ้าผมดูไม่ผิดนะ ไม่มีเมอร์ล็อกจริงด้วย
คู่ต่อสู้หน้าใหม่7
เอาอีกแล้ว
พร้อมไหม
คู่ต่อสู้เป็นแล็กนารอทุกคน ผมมีวิธีทำให้มันแบบว่าเจ็บใจเล่นด้วย สไตล์เดิมเป๊ะ เล่นแล้วไม่ต้องทำอะไร ไหนๆเราก็เป็นจอร์จนะ ใส่ ดี วาย Shield ให้ได้ ผมก็ happy ในความสามารถนี้เหมือนกันนะ และตาแรก แล็กนารอสไม่ได้รับ buff ใดๆทั้งสิ้นครับ ทำให้ความสามารถของเขาไม่ได้ใช้เลยตั้งแต่ตาแรก เพราะว่าเขาต้องฆ่า minion ไงเดี๋ยวนะ เหลือ 25 มันก็ยังเหลือ 25 ต่อไปนะครับ
ให้สนุกนะเพื่อน
อะไรจ๊ะ <laughs> ผมไม่ใช่ว่าผมไม่เล่นนะ ผมเล่น แต่ผมเล่นตามสไตล์ของผม
ข้ามีนักสู้ใหม่ๆมาให้เลือก
หลังๆมาเนี้ยผมแอบชอบ Pirate นะ Pirate เล่นสนุกนะ
ข้าจะบอกให้เรียบ
แต่ Pirate ที่เห็นอยู่ตรงนี้นี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จริงๆมันก็ดีแหละ แต่มันต้องไป late game นู่นถึงจะเก่ง หลังๆผมชอบ Pirate แต่ปีศาจก็น่าเล่นไม่เลวนะ ผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะเล่นสายอะไร มันต้องเล่นตามที่มันโชว์มาให้เราเนี่ยแหละ
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
stat มันบ้ามากเลยอะ โหดจริง คนนี้ไม่ธรรมดาเลยครับ ผมโดนมาอีก3 damage
ข้ามีนักสู้ใหม่ๆมาให้เลือก
โอเค ต้องขายนะเนี่ย เอา stat ไว้ก่อนเนาะ อย่างน้อยพอเถียงใครได้บ้าง อัพจาก 2-2 มาเป็น 2-4 กับ 2-5 ซึ่งเจ้า 2-4 เนี้ยพอเริ่มโจมตีมันจะกลายเป็น 4-4 ทันที อาจจะดี แต่ตัวที่เรากำลังจะเจอตานี้นี่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะเขาได้ใช้ความสามารถ buff 2-2 เหมือนกัน
ไปไม่สวยเลยนะ
น่ากลัว ผมน่าจะเจ็บอีกแก ดูสิ โห มันตีที 8 เลยครับ เอาจริงอะเนี่ย คนเรา อย่างน้อยผมก็พยายามลดดาวให้ได้มากที่สุดอะเนาะ เพราะว่าผมตีตัว1ดาวทิ้งไป2ตัว แต่ก็พ่ายแพ้อยู่ดีอะ แพ้ก็คือเจ็บ เจ็บ โอ้ย โดนมา4 damage อีกแล้ว ตาแรกโดน2 ตาที่2โดน3 ตานี้โดน4 ต่อไปคงไม่โดน 5หรอก
ข้ามีนักสู้ใหม่ๆมาให้เลือก
ผมชอบมอบ1ได้ 1-1 นะ มันแสบดี เฮ้ มีความเป็นมังกรได้ด้วยนั้นเนี่ย แต่ที่ดีควรเอา 3-3 อะ แต่ผมจะเล่นมังกรแล้วกันนะ นิดนึง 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 โอเค เป็น 3-5 2-3 2 ตัว พ่นไฟทีละ3ได้2ครั้ง เพราะว่าตัวละครั้งไง ตาหน้าอัพดาว
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
มาเน้นดูซิว่ามิวฮาวคนนี้เขาจะแข็งแกร่งขนาดไหนกันเชียว โอเค อู้ ตัวเขาเพียบพร้อมในการบัฟนู่นนี่นี่นั่นเหมือนกันนั่นเนี่ย ที่ผมต้องทำให้ได้คือผมต้องฆ่าแคทก้าให้ได้ครับ ดาวมันเยอะ แคทก้า น่าจะได้อยู่แล้วแหละ อย่าไปทะลึ่งไปตีไอ้น่ะอย่าไปตีไฮยีน่าก็พอ อย่างเงี้ยแหละ เยี่ยม เสมอไป happy ครับ ชนะคนเลือดเต็มด้วยการเสมอ แล้วก็เป็นมิวฮาวด้วย ผมก็ถือว่าผมผ่านมาได้ด้วยดีนะ
ต่อสู้กำลังดุเดือดเลย
ด่านนี้มีตัวให้น่าหยิบเยอะมาก พีระแมทตัวนี้โหด stat มันสูง คิดอยู่เนี่ย ว่าจะเอายังไงดี คือมันมีแต่ตัวดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะ อาจจะขัดใจทุกคนนะ อาจจะขัดใจนะ แต่ผมต้องเอาตัวเนี้ย เพราะผมรู้ไง ว่าเขาว่า stat พลังชีวิตสูงมาก ผมสู้ไม่ได้ ผมสู้ไม่ได้ แต่ถ้ามีเจ้าเนี่ยคอย buff พลัง stat ของเขาเนี่ย ผมว่ามีโอกาส
กำลังไปได้สวยเลยนะ
อย่างน้อยเราสู้ไอ้ตัวทอนเกิดใหม่พลังชีวิตสูงไม่ได้ เราก็ไปสู้ตัวอื่นไง แบบนั้นแหละ แบบนี้เลย แบบนี้เลย ผมก็คิดว่าเขาจะ น่ากลัวกว่านี้นะเนี่ย แต่อย่างนี้เนี่ยผมก็โอเค เยี่ยมตีถูกต้อง เยี่ยมเขาฆ่าเราไม่ได้ละ มีแค่นี้แหละ แหมถ้าอย่างนี้จะตัวไหนก็ได้ไหม แต่ว่าเราไม่รู้นี่เนาะว่าเราจะเจออะไร ผมก็คิดว่าเขารวมเป็นทองได้แล้วนะ เพราะพลังชีวิตเพิ่มนี่โหดเลยอะ โหดมากเลย จอร์จผู้หลงผิดกำลังจะเจอกับแร็กนารอส มันก็น่าหยิบแต่ผม refresh ดีกว่า จริงๆก็อยากได้เป็นทองแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเตรียมพร้อมจะทำเป็นทองนะ แต่ว่าขายไปผมก็ไม่ได้ติดอะไรมากขนาดนั้นไง เดี๋ยวมาดูก่อนว่าแร็กนารอสคนนี้แข็งแกร่งขนาดไหน แต่เริ่มมาเราพ่นไฟก่อนเราได้เปรียบก่อนแน่ๆละพ่นไฟ 4 2 ครั้ง
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
ต้นเกมถ้าเขาไม่ buff อะไรเลยก็ค่อนข้างที่จะเจ็บตายได้เหมือนกันอะ ตัวตีเผาดีครับพ่นดี ลด stat ลงสักหน่อย ถ้าเขาตีขวาจะดีมากใช่เพราะเรามีโอกาสเถียงเขาแล้วเขาก็เถียงเรา แต่เราก็ตี buff boost ขึ้นไป ถึงตีไม่ได้ดีเยี่ยมแต่ผมก็โอเคอะ โอ้โหยังจะตีตัวนั้นอีกเนาะ ไม่เป็นไร ชนะก็คือไม่เสีย HP ละดีละ กดเขาลงไปครับกดทุกคนลงไป
เมื่อกี้สุดยอดเลย กดดันต่อไปนะ
ตอนนี้เรามี6เหรอ เร่งอัพดาวดีกว่าเพราะมันต้องหาไง ผมอาจจะเจอดีๆก็ได้ถ้าไม่ดีผมสามารถที่จะ ใช้ Hero Power ค่อยๆบัฟด้วย Hero Power ขึ้นไปได้ละ ตัวแรกเลยนะ เพราะว่าตีครั้งแรกมันคูณ2ใช่ไหมผมว่า stat มันก็จะดีนิดนึงเลยแหละ กลายเป็น17โอ้โหแล้วยังอยู่ on board อีก พลังโจมตีสูงงี้ใช้ได้ครับ คือผมต้องรีบอัพดาวเพื่อหาเลสกอร์ถ้าผมจะเล่นมังกรนะผมต้องรีบหาเลสกอร์ให้เร็วที่สุด แล้วจะดีมากเลย
ตั้งแต่ร้านในดารารันถูกพังยับข้าก็รับงานฟรีแลนซ์มาตลอดเลย
จ๋า แล้วบอกผมจะได้อะไรล่ะคุณบ๊อบ <laughs> เอาละ
ทำดีแล้วทำต่อไปนะเพื่อน
ครับ ตาหน้าถ้าผมไม่เจออะไรน่าสนใจผมอาจจะอัพดาวแล้วก็เพิ่มไอ้นี่ขึ้นไปก็ได้นะ โอ้เขาได้เงินผมอาจจะอัพดาวแล้วก็ใช้โล่ก็ได้ผมอาจจะทำอย่างนั้นก็ได้ stat เรามันน่ารักดีจริงๆเลยตีตัวขวาสิ มันยากอยู่แล้วแหละเนาะ จะให้ตีให้ได้ถูกใจตามที่เราต้องการมันก็คงจะเป็นไปไม่ได้หรอก แต่ stat เราโอเคโอเค มันก็ buff เยอะเหมือนกันนอ เราจะตีมันก็ buff อีกนอ โอ้ยอาจจะเสมอนะเนี่ย อ๋อไม่มีทาง <laughs> ไม่มีทางอยู่แล้วนี่นะ ยังไงเราก็ชนะนิดนึง อันนี้เจ็บหน่อยนะ8 damage ถ้าดาวผมเป็น4แล้ว
เจ้ามีฝีมือทางนี้นะ
อะไรนะ ค้นพบดีกว่าเนาะ เลสกอร์ ไม่มา เศร้าเศร้าเศร้า โนมิไหมล่ะ โนมิก็ไม่เลวนะ
ข้าจะปรุงให้มันเผ็ดจี๊ด
จ้ะ ผมค่อยๆบัฟดาวดีกว่า elemental แปลงร่างนะครับ เปลี่ยนร่างเป็น elemental แบบทันที โอ้พ้นดีพ้นดี อย่างน้อยได้ค่าไง โอเค ค่าดีอยู่นะของเขาอะ เดี๋ยวค่อยกลับมาคุยกันใหม่ ตีซ้ายให้หน่อยโอ้โห โอ้โหอย่างน้อยลดดาวได้ผมก็ happy ลดดาว stat สูงเดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวเองเป็น elemental เนี่ยแหละผมโดนมา7ได้โนมิถือว่าเร็วไหมก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นเนาะแล้วผมแบบไม่ได้เป็น elemental มาตั้งแต่แรกด้วยสิ แต่ไม่เป็นไรคงพอทำอะไรได้บ้างแหละ
ใหม่มาให้เลือก
ถุย <laughs> เผลอพูดไม่เจอ elemental เนี่ยนะ โอเคเจอแล้ว
หิวน้ำไหม
หิวน้ำไหมล่ะ ขาย หยดน้ำเนี่ยแหละ
เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา
โอเค พอขายแล้วมาเลยไง พวกเกมนี้มันอย่างเงี้ยแหละ คงต้องขายรูปมังกรแล้วล่ะมั้ง ผมฝืนเก็บไว้อย่างนี้ก่อนก็ได้ ไม่ผมว่ารูปมังกรไม่ค่อยมีผลนะขายไปเถอะ อยู่ไอชิวตรึม อย่างมีสเปซในการที่จะซื้อขายได้ด้วยหายไปตัวหนึ่งก็อาจจะโดน damage อาจจะทำให้เราแพ้ได้แต่ผมก็โอเคอยู่นะ
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
ยอม มันเผา ร้ายมาก มันเกิดมาเพื่อขยี้เราเลยนี่นะ ตีแย่มากเลย แพ้ยับเลยนะเนี่ยครับ มันบัฟอ่ะ โอเคโอเคโอเค พยายามลด damage ให้ได้มากที่สุดอะเนาะ โอ้ยเจ็บหนักอะหนักกว่าที่คิดเยอะเลยเหลือแค่10ครับดีไม่ดีได้ที่โหลเลยเนี่ยจอร์จหลงผิดปะเนี่ย ไม่จอร์จต้องไม่หลงผิดครับ
ข้ามีนักสู้ใหม่ๆมาให้เลือก
เฮ้ย elemental ซัง มาหาผมหน่อยเถอะ โอเค ได้ elemental มาแล้ว ไม่ได้แล้ว เศร้าเลย ชีวิตหนอชีวิต ถ้าเราขายเจ้านี่เนาะ แล้วเราหยิบ ไม่เอาอะ มาคอน่าสนใจ ขายไปเถอะ ไม่เจอ elemental อยู่แล้ว เพราะว่าผมสามารถใช้มาคอกับได้หลายตัวมากเลยนะใน elemental เนี่ย
กำลังไปได้สวยเลยนะ
ใน 6ดาวผมก็อาจจะเจอจินนี่เนาะอะไรก็ใช้กับมาคอได้ โหมันมีแลกนาร้อนแล้วเหรอ ไม่ชอบตัวนี้เลย <laughs> เก่งจัง ของเขาเป็นสีทองอ่ะ สวยอลามเลยครับ โอเค ได้อยู่อย่างน้อยผมก็เป็น DY Shield อะนะ ยังดีนะเราไม่ทำให้สแตทเขามันเพิ่มเร็วไง บัฟไปเถอะผมมี DY Shield โอเคชนะ ตายไหมนะ พอดี <laughs> บทขยี้ครับที่โลสู้กัน มันก็จะอย่างเงี้ยแหละ
เมื่อกี้สุดยอดเลย
นั่นแหละสุดยอดนิดนึง
ต่อไปนะ เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา
บัฟไปก่อน ขายทิ้งไปได้ ตัวนี้สิ
ข้าก็ไม่ชอบมันเหมือนกัน เอาทองไปนะ
อุ้ย น่าสนนะครับ น่าสนอะ เพราะเราสามารถซื้อขายซื้อขายซื้อขายแล้วบัฟได้ไงผมฟรีดไว้ดีกว่า
ทำดีแล้วทำต่อไปนะเพื่อน
ไม่ทัน มันไอตัวซ้ายครับมัน combo คู่กับไอตัวไซโคลนเนี่ยโหดมาก มันแสดงให้เราเห็นมาหลายรอบแล้วล่ะ ทีมมันนี่ไม่ธรรมดาจริงๆครับ มีแบรนด์คือครบแล้วอะทีมโทเค็นครบเลยอะ โอ้โห ผมต้องรีบฆ่าเขาตั้งแต่ตานี้นะเนี่ยไม่งั้นอนาคตเขาจะเป็นปัญหากับทุกคนครับ ซึ่งเราจัดการได้ครับอย่าง คนนี้กำลังจะเป็นปัญหานะเพราะว่าเขาทำ combo ที่ จะ รวมร่างได้หลายครั้งมากแต่เราฆ่าเขาไปก่อนดีมากเลยปล่อยเขาไว้ตาหนึ่งผมว่าก็ไม่ปลอดภัยครับ โอเคเราติด top 4แล้วเย่จอร์จครั้งนี้คุณไม่หลงผิดนะ
เมื่อกี้สุดยอดเลยกดดันต่อไปนะ
ไอ้บล็อกดีกว่ามั่นใจปลอดภัยแน่ ไม่ อย่างน้อยเราก็ใส่ DY Shield ให้กับเขาได้อะ ผมก็ happy ในจุดนั้นนะจุด DY Shield นั่นแหละเดี๋ยวมาคอผมก็ใกล้จะขายละ ตอนนี้มี Ice Block ก็คือใช้ Ice Block ให้ประสบผลที่ดีที่สุดไปก่อน ยังไงก็ไม่ตายเราก็เลยเอาปลอดภัย อัพ6ดาวตอนที่เราปลอดภัยอัพ6ดาวไปเลย จอร์จคุณไม่หลงผิดแน่นอน ผมจะช่วยคุณเอง ถ้าถามว่า stat ในบอร์ดผมดีไหมต้องบอกเลยว่าแย่มากไง แต่อย่างน้อยเราก็6ดาวแล้วนะ ผมทำอะไรได้บ้างแหละ เป็นโนมิที่ buff น้อยมาก ผมไม่ค่อยเจอ elemental เท่าไหร่เลยเนาะ แบบดีๆอะไรอย่างเงี้ยเจอแต่แบบไม่ค่อยครบเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไร ยังไงผมก็ไม่ตาย แหมเหมือนจะฆ่าให้ได้นะนั่นน่ะ ร้ายจริงเชียว คุณเห็นไอ้บล็อกบนหัวผมไหม แต่คนนี้แข็งแกร่งนะเนี่ยเขาได้6ดาวเจ๋งๆไปแล้วอ่ะ ยังไงเราก็ไม่ตาย ตัวนั้นมันน่ารำคาญจริงๆนะพอเราเป็นคู่แข่งกับเขาเนี่ยมันรู้สึกน่ารำคาญมากเลยมันบัฟรัวๆเลยครับ นี่แน่ น่าจะพ่นไปอีกทางมากกว่า ไม่เป็นไร กริ๊งไม่ตายครับผม น้ำแข็งสกัดกั้น ติด top 3เลยพอน้ำแข็งสกัดกั้น
ยินดีต้อนรับกลับมา
ตรงนี้ 6 ดาวแล้ว
ข้างนอกเป็นไงบ้างอะ
refresh เฮ้ผมขอ elemental ดีๆไม่ได้เลยเหรอ โอ้ ผมจะตายไหมเนี่ย กาเอากามาก่อนแล้วกันนะพี่กาเรา
เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา
มาคอไปด้วยไปทั้งคู่เลย
มีมินเนี่ยนไว้เล่นบ้างก็ไม่เลว
มา ฮึบ ฮึบ โอ้ตัวดีๆเพิ่งจะมานะเนี่ย
ข้าก็ไม่ชอบมันเหมือนกัน
ไม่ได้ถ้าผมขายแบบ
ทองไปนะ
position คือตัวผมมันจะน้อยไง ใส่ให้ดีกว่าแล้วผม freeze ไว้น่าจะเป็นอะไรที่งดงามกว่า15 22ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยเข้มแข็งเท่าไหร่นัก แล้วเราให้ไอ้สองคนนั้นเข้าไปตีที่หนึ่งกันไปชิงที่หนึ่งกันแล้วเราจะได้เป็นที่สองไงเราต้องชนะตานี้ก่อน เอื้อทีเดียวตาย โอเค ฆ่าได้เช่นกัน ว่าเขาแงะดีไวชิลเราอะ เถียง พยายามเถียง แงะ พ่ายแพ้ครับโอ้ย อ่ะผมอาจจะได้ที่สองก็ได้ถ้าไอ้เจ้านั่นมันแพ้ ถ้า เดี๋ยวดูได้ที่สองเป็นไง <laughs> ได้ที่สองก็โอเคแล้ว yes จอร์จคุณเกือบจะหลงผิดแล้วนะแต่คุณไม่หลงผิดครับ เยี่ยม โอ้ โชคดีจริงๆชนะ battleground 1 ตาแล้วก็ทำ damage
กี้สุดยอดเลย กดดันต่อไปนะ
มันไม่ต้องกดดันแล้วมันจบแล้วครับจอร์จ <laughs> ไม่ใช่บ๊อบคุณคือบ๊อบ ผมคือจอร์จ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน ชอบกันไหมเอ่ยส่วนตัวผมถือว่าโอเคมากๆเลยนะถึงแม้ว่าจะทุลักทุเลโนมิมา buff stat elemental ได้นิดนึงอ่ะแต่ว่าผมไม่ได้ elemental เยอะ สักเท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อยงามมากมายนักแต่ก็จบออกมาได้ด้วยดีได้ที่2ครับผม เอาล่ะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะสามารถที่จะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเองครับผมส่วนตัวผมPunzaHoneyเนี่ยคงจะต้องขอลาไปก่อนเนาะไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับผม